กล้าดียังไงพูดแบบนั้นกับฉัน คุณไม่รู้สถานะของฉันในแวดวงบันเทิงหรือไง กลัวแล้วล่ะสิ ไม่สนใจ แมนดี้ คุณแจ็คคะ ฉันไม่เคยทำเรื่องแบบนั้นเลยนะคะ คุณ เธอไม่ต้องอธิบายอะไรหรอก ถ้าหากมีแค่คนเดียวที่จะเชื่อใจเธอ คนคนนั้นก็คือฉัน คุณแจ็ค มากับฉัน คุณแจ็คคะ พวกเราจะไปไหน งานแถลงข่าว เทียบกับฉันที่ไม่มีเส้นสายอะไร ได้แต่กัดฟันยอมรับความจริง เพราะยังไงก็สู้เธอไม่ได้ ไม่มีเส้นสาย เธอกำลังพูดถึงใคร พระเจ้า แมนดี้นี่ ตัวจริงเหรอ รีบไปถ่ายเร็วเข้า ทำไมยายนั่นถึงมาที่นี่เร็วขนาดนี้ คุณแมนดี้คะ คุณมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้คะ ทุกคนคะ ฉันจะขอใช้โอกาสนี้เพื่อชี้แจงสำหรับข่าวลือก่อนหน้านี้ ทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องที่คุณสวีแต่งขึ้นมาค่ะ ไม่มีเรื่องไหนเป็นเรื่องจริงเลย คุณสวีนั้นก่อนหน้านี้เคยเป็นเพื่อนรักของฉัน และฉันก็ไม่เคยสงสัยอะไรในตัวเธอเลย แต่เธอก็ยอมรับสินบนของผู้อื่น และทำให้ฉันเป็นเป้าหมายของการวิจารณ์สาธารณะซ้ำแล้วซ้ำอีก นี่คือหลักฐานการโอนเงิน ระหว่างอดีตประธานของวิลสันกรุ๊ปกับคุณสวี ฉันเชื่อว่าทุกคนก็คงรู้เรื่องเกี่ยวกับข่าวลือก่อนหน้านี้แล้ว ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้คุณคาร์ลินก็ได้ถูกวิลสันกรุ๊ปลงโทษแล้ว แล้วก็นะคะคุณสวี ฉันจะไม่เห็นแก่ที่พวกเราเคยเป็นเพื่อนรักกันอีกแล้ว ที่คุณทำแบบนี้ทำร้ายฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่า ฉันจะให้กฎหมายเป็นตัวตัดสิน ว้าว เป็นครั้งแรกที่นางออกมาปกป้องตัวเอง นี่เป็นการฉีกหน้าที่กระทันหันมาก แมนดี้ไว้ เธอกำลังจะสร้างภาพลักษณ์ว่าตัวเองเป็นผู้หญิงเก่งงั้นเหรอ ฉันว่าเธอไม่จำเป็นต้องทำถึงขนาดนั้นเลย ทนายความ พร้อมหรือยัง ยื่นคำฟ้องได้เลย คุณแจ็คคะ นั่นมัน แมนดี้ไว้ ช่วงนี้ไปไหนมาเหรอ ทำไมถึงไม่อยู่บ้านล่ะ ถ้าฉันไม่ดูไลฟ์สดนั่น ก็คงหาเธอไม่เจอ ไร้สาระ เพราะว่าฉันอยู่กับคุณแจ็คเขานะสิ เย่จือเฉิน ช่อดอกไม้นั่นมันคืออะไรหรอ นายให้ดอกไม้ฉันทำไม ฉันอยากจะบอกว่า มีอะไรก็รีบพูดมา พวกเราสนิทกันอยู่แล้ว จะมัวอ้ำอึ้งอะไรอยู่อีก หวังว่าคุณแจ็คจะไม่รอนานเกินไปนะ เย่จือเฉิน กล้าดียังไง ฮัลโหล ฉันเอง มีอะไร แมนดี้ ฉันชอบเธอ แต่งงานกับฉันนะ หา นี่นายดื่มยาผิดขวดหรือไง ในสายตาของฉัน พวกเราเป็นแค่พี่น้องกัน พี่น้อง ขอโทษนะ มีคนกำลังรอฉันอยู่ ฉันขอตัวก่อน ออกรถ กลับไปที่คฤหาสน์ เอ๋ คุณแจ็ค ทำไมเขาถึงไปไม่รอฉันเลยล่ะ หรือว่าเขาจะเข้าใจอะไรผิดไป เหตุการณ์ในตอนนั้น มีอะไรบางอย่างที่ยังไม่ชัดเจน นายท่าน นี่คือเบาะแสที่ผมได้มาจากพ่อบ้าน แม้ว่าในตอนนั้นจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับแอนดี้ แต่ว่ามนุษย์หมาป่านั้นก็ไม่ได้บริสุทธิ์อย่างที่คิด เข้าใจแล้ว สืบเรื่องนี้ต่อไป ขอให้เรื่องของมนุษย์หมาป่าอย่ามีผลกระทบต่อเธอเลย แต่ว่าแอนดี้ไว้ ตกลงเธอเป็นใครกันแน่ ใครกัน คุณแจ็คคะ ทำไมสีหน้าของคุณดูไม่ดีเลย แมนดี้ ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ คุณไม่ได้โกรธฉันอยู่ใช่ไหมคะ เธอนี่มันทำแบบนี้ เดี๋ยวจะไม่สบายเอานะ คุณแจ็คคะ ฉันไม่เป็นอะไรจริงๆ วางฉันลงเถอะค่ะ พ่อครับ ทำไมถึงเพิ่งจะกลับมา พี่สาว เอ๋ พี่สาว ทำไมถึงตัวเปียกไปหมดเลยล่ะครับ นี่พ่อรังแกพี่สาวอีกแล้วใช่ไหม ไม่ใช่แบบนั้นหรอกจ้าเฮนรี่ ตอนนี้ก็ดึกมากแล้ว เด็กน้อยควรเข้านอนแล้วนะจ๊ะ ช่วงนี้ คุณพ่อกับพี่สาวชอบไล่ให้เราไปนอนจัง เฮ้อ แต่ก็ง่วงจริงๆนั่นแหละ แมนดี้ เธอไปแช่น้ำก่อนเถอะ อย่าปล่อยให้ตัวเย็น เดี๋ยวฉันจะให้คนเอาผ้าเช็ดตัวกับเสื้อผ้ามาให้ เดี๋ยวค่ะคุณแจ็ค คุณกำลังโกรธฉันอยู่หรือเปล่าคะ ฉันไม่ได้ตอบรับ เย่จือเฉิน ฉันรู้ ฉันเชื่อใจเธอ แล้วทำไมคุณถึงดูกังวลจังเลยคะ เรื่องอื่นน่ะ แต่ว่าตอนนี้ฉันยังบอกเธอไม่ได้ ขอให้เธอเชื่อใจฉันจะได้ไหม คุณแจ็ค เมื่อไหร่ที่วันที่พวกเราจะไม่ต้องมีความลับต่อกันจะมาถึง ค่ะ ไว้คุณอยากพูดเมื่อไหร่ ค่อยพูดก็ได้ แมนดี้ จุ๊บ แมนดี้ ฉัน เสียงอะไรน่ะ เสียงมาจากห้องของเฮนรี่ เฮนรี่ เกิดอะไรขึ้นจ๊ะ พ่อครับ พี่สาว ผมรู้สึกทรมานจังเลย เฮนรี่ อดทนก่อนนะ เดี๋ยวพี่เรียกหมอมาให้ มนุษย์หมาป่าอีกแล้ว แมนดี้ ฉันเอง คุณแจ็คคะ เฮนรี่เป็นอะไรไป ตอนนี้เฮนรี่ไม่เป็นอะไรแล้ว ฉันจะออกไปข้างนอกเดี๋ยว เธอช่วยดูแลเฮนรี่แทนฉันด้วยนะ คุณแจ็ค มา แม่ พี่สาวอยู่ตรงนี้แล้ว เฮนรี่คงจะคิดถึงแม่ของเขามากเลยสินะ เราไม่เคยเห็นคุณแจ็คพูดถึงเรื่องนี้เลย ไม่รู้ว่าแม่ของเขาจะเป็นคนยังไงกัน เฮ้อ พ่อตัวเองเป็นใครก็ยังไม่รู้ ก็แค่เด็กที่ไม่มีพ่อ แม่คะ ทุกคนเอาแต่พูดว่าหนูเป็นเด็กไม่มีพ่อ ฉันไม่อยากให้เธอต้องเจอเรื่องแบบที่ฉันเจอตอนเด็ก การติดตามย้อนกลับ มาแล้วเหรอ ฉันคิดไว้อยู่แล้ว ว่าแกจะต้องห่วงเด็กคนนั้น แต่ว่านะ ท่านผู้นั้นได้สร้างวงไล่ล่าเอาไว้แล้ว ถ้าหากคืนนี้แกไม่มา เด็กคนนั้นจะต้องตายอย่างไม่ต้องสงสัย ไหนๆก็มาแล้ว ถ้างั้นก็ไปตายพร้อมกันซะเถอะ ไม่ดูตัวเองเอาซะเลย บ้าจริง นี่ฉันยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของแกงั้นหรือนี่ บอกมา ทำยังไงถึงจะถอนคำสาปบนตัวของเฮนรี่ได้ ง่ายมาก ขอแค่ฉันตายก็พอ ตอนนี้ฉันสามารถทำความปรารถนาของแกเป็นจริงได้ หมายความว่าไง ฮ่าฮ่าฮ่าแจ็ควิลสัน แกติดกับแล้ว ท่านผู้นั้นคิดไว้ไม่มีผิด แกไม่มีทางเลือกตั้งแต่แรก เพราะยังไงซะ แกก็ต้องตาย ท่านผู้นั้นได้ร่ายเวทมนต์ที่สามารถฆ่าแวมไพร์ได้ และมันสามารถเปิดใช้งานได้ด้วยเลือดของฉัน เธอจะบอกว่า เธอจะตายกับฉันงั้นสิ รับมันไปซะเถอะ เฮนรี่ ดีจริงๆ ดูเหมือนเฮนรี่จะดีขึ้นแล้ว แต่ว่าทำไมเราถึงรู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดีเลย นี่ก็เช้าแล้ว คุณแจ็คไปไหนของเขากันนะ เขาไม่รับสายเลย คงจะไม่ คุณแจ็คคะ ผมเองครับ คุณแมนดี้ วันนี้คุณพอจะมีเวลาไหมครับ มาที่กองถ่ายสักเดียวได้หรือเปล่า ผู้กำกับเองเหรอคะ ได้ค่ะ เฮนรี่ก็ดีขึ้นแล้ว คงจะไม่เป็นไรหรอกมั้ง เรารีบกลับมาก็พอ คุณแจ็ค เป็นอะไรไปคะ ขอโทษนะคะผู้กำกับ ฉันคงจะไปสายหน่อย จู่ๆก็มีธุระด่วนนะคะ เลือด ยาก คุณแจ็คคะ ฟื้นแล้วเหรอ อย่าขยับ นี่มันอะไรกัน เป็นครั้งแรกที่รู้สึกอันตรายเวลาอยู่กับเขา มันเหมือนกับว่า เขากำลังจะกินเรา หอมจัง ฉัน คุณแจ็ค คุณกอดแน่นเกินไปแล้วนะคะ ทำไมกัน เวลาที่ฉันอยู่กับแมนดี้ มันถึงทำให้เราควบคุมตัวเองได้ ขอโทษนะ ขอกอดแบบนี้อีกสักพักจะได้ไหม ค่ะ แต่ว่าเมื่อกี้ฉันเพิ่งจะตอบรับผู้กำกับว่าจะไปที่กองถ่าย เดี๋ยวฉันไปส่ง ดูเหมือนว่าแจ็ควิลสันจะหาคนที่เป็นแหล่งเลือดเจอแล้วสินะ แมนดี้งั้นเหรอ ฮึ แมนดี้คิดว่าตัวเองเป็นใครกัน ให้พวกเราทั้งกองมารอแค่เธอคนเดียว รอดูสิ ถ้ายายนั่นมา ฉันจะ เอ๋ ขอโทษนะคะที่มาสาย แต่ฉันจำได้ว่าวันนี้ไม่มีแผนถ่ายงานนี่คะ แหม คุณแมนดี้ มาแล้วเหรอคะ ไม่ต้องขอโทษหรอกค่ะ พวกเราก็เพิ่งจะมาเหมือนกัน คุณมาได้จังหวะพอดี ก่อนหน้านั้นพวกเราคุยกันเรื่องอัปโหลดรูปคู่ไม่ใช่เหรอคะ พวกเราก็ใช้โอกาสนี้ถ่ายรูปซะเลย เอ๋ ไหนคุณบอกว่าไม่อยากให้ไมเคิลมาคุกคีกับฉันนี่คะ ไม่ใช่แบบนั้นหรอกค่ะ ตอนนั้นฉันเข้าใจคุณผิดเอง ฟังฉันอธิบายก่อนนะคะ ฉันไม่ฟังคำอธิบาย ฉันจะดูแค่ผลลัพธ์เท่านั้น พวกคุณไม่เหมาะที่จะร่วมงานกับแมนดี้ คุณวิลสันครับ เดี๋ยวก่อน พวกเราทั้งหมดก็มาอยู่ที่นี่กันหมดแล้ว ใช้โอกาสนี้ที่กำลังได้รับกระแสตอบรับเพื่ออัปโหลด ถ้าหากไม่ถ่ายกับไมเคิล พวกเราจะไปหานายแบบที่เหมาะกว่านั้น ได้ที่ไหนกันล่ะครับ ไม่เกี่ยวกับฉัน ทั้งหล่อทั้งสูง แล้วก็ฮอตมากๆ ถ้าอย่างนั้น คุณวิลสัน 10 นาทีต่อมา ดีมาก เป็นธรรมชาติมาก ต่อไป คุณแจ็คคะ ขอบคุณนะคะที่ช่วยฉันวันนี้ แมนดี้ หืม แมนดี้ ขอร้องล่ะ ช่วยฉันหน่อยเถอะนะ ฉันไม่มีทางออกแล้วจริงๆ ฉันเป็นหนี้ก้อนโต ถ้าหากไม่คืนเงินพวกเขา ฉันจะต้องตายแน่ๆ แนนซี่ ถ้าหากเธอทำถูกกฎหมาย ดอกเบี้ยพวกนั้นก็คงทำอะไรเธอไม่ได้หรอกนะ ฉันบอกแล้วไง ให้กฎหมายเป็นตัวจัดการ อย่าไปสนเธอเลย คุณแจ็คคะ พวกเราไปกันเถอะ เดี๋ยวสิแมนดี้ เธอจะทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะ คุณสวี ดูแลตัวเองเถอะ แมนดี้ ไม่คิดเลยว่าเธอจะใจดำขนาดนี้ ถ้าอย่างนั้นก็อย่ามาโทษฉันแล้วกัน